แล้วก็การจัดงานที่เห็น
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นคณะครูจากโรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็ได้นำเสื้อชมรม TO BE NUMBER ONE นะคะ ซึ่งเป็นชมรมของโรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะคะ มาจำหน่ายด้วยนะคะ ซึ่งโรงเรียนอนุบาลไพรบึงของเรานะคะ ก็เป็นตัวแทนของโครงการ TO BE NUMBER ONE นะคะ ได้เป็นตัวแทนไปทำการแข่งขัน TO BE NUMBER ONE Teen Dancer Thailand Championship รุ่น Junior นะคะ เป็นตัวแทนการแข่งขันระดับประเทศนะคะ ก็ <coughs> ได้ไปทำการแข่งขันชนะเลิศนะคะระดับประเทศ ชิงถ้วยพระราชทานจาก ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ ก็ได้ไปทำการแข่งขันเมื่อวันที่ 4 ที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ถ้วยชนะเลิศที่ 1 มาพวกเราขอมือหน่อยค่ะ TO BE NUMBER ONE ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็นำเสื้อมาจำหน่ายนะคะ ตัวนี้ 350 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ที่คณะครูใส่อยู่นะคะ 290 บาทนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ใครเราก็คงจะแสดงก่อนเรา
โปรโมทหน่อยค่ะครูติมโปรโมทหน่อยค่ะ
โปรไม่เป็น
โปรไม่เป็น คุณครูเสียงสั่นนิดๆนะคะ